안녕하세요
안녕
เป็นคนเกาหลีค่ะ
ใช่ครับ
ชื่ออึนบีค่ะ
여보세요? Your voice is very sexy.
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเจอกับ Bebell อีกแล้ว ก็ต้องเจอ Bebell ป่ะก็นี่มันช่อง Bebell ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นทรงผมใหม่ของเบลนะคะ ทุกคนคิดว่ามันดีไหม มีหน้าม้ากับ อย่างนี้เบลอยากจะลองเปลี่ยนทรงบ้างนะคะ ก็ถ้าดีไม่ดีก็ช่วยคอมเมนต์บอกเบลด้วยนะ ก็วันนี้เบลก็จะมาทำคลิปที่ ก็มันก็จะ <coughs> เศร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเบลก็โสดมา 7 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน คนบ้าอะไรนับครบรอบแบบครบรอบวันที่เลิกกันครบรอบโสดอะไรเงี้ย ไม่มีหรอกนับอยู่คนเดียวเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้เบลก็จะมาทำคลิปที่ทำให้เบลหายเหงานะคะ นั่นก็คือแอป Good Night นั่นเองนะคะ แอปนี้คือเป็นแอปที่เอาไว้คุยหาเพื่อนนะคะ แอปนี้เขาจะเป็นแอปที่จะเป็นการโทรคุยนะคะ ก็คือเราจะโทรคุยกับฝ่ายตรงข้าม 7 นาทีนะคะ ถ้าสมมติว่า เอ้ย เราคุยกับเขาแบบด้วยน้ำเสียงเงี้ย มันจะมี feeling มากกว่าแบบการพิมพ์ใช่ปะถ้าสมมติเราคุยกับเขาแล้ว เอ้ย มันคลิกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะแชทกับเขาต่อไหม หรือว่าเราจะเลือกไม่แชทก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดตัวแอปขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็ตัวแอปนะคะ เราก็ไปที่ setting ก่อนเลยนะคะ setting ก็จะมีให้เราเลือกความห่างไกลจากตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าห่างไกลได้มากสุดไม่มี limit ก็ได้นะ แบบ1,000 กิโลเมตรก็1,000 กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ย ข้ามชาติได้ ข้ามชาติ <laughs> ข้ามประเทศได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถเลือก แล้วเราจะเลือก female male หรือว่าเลือกทั้งหมดนะคะ เบลจะเลือก male นะคะ ก็อยากจะได้ แบบเพื่อนผู้ชายอะไรแบบนี้ ตอนนี้เพื่อนผู้หญิงเยอะแล้ว อยากได้เพื่อนผู้ชายบ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกอายุได้นะคะ อายุเบลจะเลือกอยู่ที่ 19 ถึง 25 ดีกว่า 30 รู้สึกว่ามันไกลไปนะคะทุกคน เราจะเลือก 19 ถึง 25 นะกันเนาะ แบบว่าเป็นวัยที่แบบกำลังคุยกันรู้เรื่อง เด็กกว่านี้เบลก็รู้สึกว่ามันเด็กไปหน่อย ภาษาที่เราจะเลือกนะคะ ว่าเราจะคุยภาษาอะไรกับเขา เราสามารถเลือกได้ อังกฤษนะคะ แล้วก็มีภาษาไทย ก็ภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็จะเลือก 3 ภาษานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคุยกันดีกว่านะคะ ภาษาแรกจะคุยภาษาอะไรก่อนดี ลองภาษาไทยก่อนไหมแบบว่า basic basic คุยภาษาไทยกันก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อแบบจะได้คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ start matching เลยนะคะ ตอนนี้กำลังแบบว่าค้นหาอยู่นะคะว่าจะได้ใคร ฮัลโหล ชื่ออะไรอะ
ชื่อตา
อายุเท่าไหร่
19จะ20นะ
เรียนที่ไหนอะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็อยากรู้
อ๋อเรียนแถวปทุมอ่ะ
ปทุมปทุมมีตั้งหลายที่อ่ะ เรียนเครื่องกล
ช่างกล
ช่างกล อยู่ปทุมเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ตรงไหนของปทุม
ไม่บอก ไม่อยากบอก
โอ้
มันเร็วไป
บอกไม่ได้เลย
บอกไม่ได้ ชอบคนประเทศอะไร
ได้หมดเลย
อ๋อเหรอ ไม่มีพิเศษเหรอ
ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น โอ้ยเสียดายจังเลยเราเป็นลูกครึ่งเกาหลี
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมถึงเป็นลูกครึ่งเกาหลีอ่ะ
เอ้า ก็พ่อแม่เราคนนึงเป็นคนเกาหลี ก็เลยเป็นลูกครึ่งเกาหลี
อ๋อ ครึ่งลิงไม่ได้เหรอ
อ่ะทำไมต้องครึ่งลิงอ่ะ
เสียงดูท่าทางสด
เสียงดูท่าทางซน
อ่า
ไม่ซน คิดว่าเราอายุเท่าไหร่
17
17ทำไมอ่ะไปถึงเสียงเขาดูเด็กเหรอ อยากรู้ป่าวว่าเขาอายุเท่าไหร่ เขาอายุ21จริงๆ เขาเป็นคนเสียงเด็ก
แต่หน้าตาเด็กวะ
เด็ก
ไม่รู้
ปกติดู YouTube ป่ะ
ดูนะ
ดูช่องไหนบ้างอ่ะ
ทำ YouTube เหรอ
ก็อยากรู้
เกี่ยวกับเกมอ่ะ
อ่ะดูแต่เกมเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วทำ YouTube เกี่ยวกับอะไร
ทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ อย่างเช่น โทรไปแกล้งคนอื่น
เอามาให้โทรไปแกล้งอ่ะ
ก็เราเหงาอ่ะ เราไม่มีใครคุยด้วย จริง เราโดนทิ้งมา7 เดือนแล้วเนี่ย
ไปเกาะอ่ะโดนทิ้งอ่ะ
ปล่อย เออ ใช่ โดนทิ้งไปเกาะ
แต่ทำไมไม่
รู้จัก Bebell ปะ
รู้จัก
ไม่รู้จักดีแล้ว ไป search ใน YouTube
ก็เล่นแต่เกมอ่ะ
ลองดูอย่างอื่นบ้างสิเฟี้ยวปะ
ไอ้กับเอ็มแล้วเนี่ย
ฮะ
กับเอ็มแล้วนี่คนติดตามอ่ะ
เอ้า เปิดแล้วเหรอ ดีมากดีมากกด subscribe เรายัง ไปกดเดี๋ยวนี้เลย
กดไลค์แล้วอะ
อีดีมากเฮ้ยคนนี้พูดจาน่ารักอยู่นะ อ๋อ ทุกคนถ้าสมมติเรากดหัวใจอ่ะ คือเราจะได้แชทต่อเหรออ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าเรากดหัวใจเราจะได้แชทต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพูดภาษาเกาหลีดูนะคะ คนถัดไป ภาษาเกาหลีเบลจะงูงูปลาปลามากเลยนะ แกล้งแกล้งไป ทำไมนานจังอ่ะเอ้าเขาปัดเบลทิ้งเหรอ ทำไมเขาไม่รับอ่ะ ฮัลโหล เป็นคนประเทศอะไรคะ
ประเทศไทยครับผม
ชอบผู้หญิงประเทศไหนเหรอคะ
กับประเทศไทยนี่แหละครับผม
แล้วถ้าไม่ใช่ผู้หญิงประเทศไทยล่ะคะ
ก็จะชอบเหมือนกันครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีครับผม
เป็นคนเกาหลีนะคะ
งั้นเหรอครับ จริงหรือเปล่าครับ
진짜요 한국 사람이에요 เชื่อหรือยังคะ
เชื่อได้ ไม่เชื่อหรอกครับ
ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้
เบื่อคนไทยแล้วว่าเดี๋ยวคนนี้คนสุดท้ายเราจะเปลี่ยนไปเป็นคนเกาหลีแล้วนะ안녕하세요
อันยอง
เป็นคนเกาหลีค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่เชื่อล่ะคะ เป็นลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบคนเกาหลีไหมคะ
ชอบดูลิซ่าลิซ่าเป็นคนไทยด้วย
อ๋อ ชอบลิซ่าเหรอคะ ลิซ่าดังมากเลยนะคะ ชื่ออะไรเหรอคะ
เกลครับ
อ๋อ เราชื่ออึนบีค่ะ แล้วก็มีชื่อไทยด้วยค่ะ ชื่อไทยชื่อเบลค่ะ ลองร้องเพลงอะไรดีคะ ไม่ซี ไม่ซีคืออะไรเหรอคะ
Yeah เออ
ไม่ซีแปลว่าอะไรคะ
อืม
เรียนอินเตอร์ที่ม.กรุงเทพค่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมบ้านอยู่ใกล้เราจัง
เรามานอนบ้านเพื่อนค่ะ
เหรอ
เอ้ยไม่ได้ร้องเพลงเลยอ่ะ หรือว่าคนถัดไปร้องเพลงดี คนถัดไปแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
นั่งอยู่เฉยๆค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออึนบีค่ะ เป็นคนเกาหลีค่ะ ชอบฟังเพลงเกาหลีไหมคะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะ
พูดเก่งอ่ะชวนคุยเก่งและเป็นคนต่างชาติและคุยภาษาไทยได้พูดไหน
Good night ค่ะ อุ้ยเขาเป็นแอปที่แบบเอาไว้คุยเล่นได้จริงๆนะแบบโอ้ยคุยกับคนนี้เบื่อแล้วเป็นคนใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองประเทศเกาหลีดูดิ Hello Hi 안녕하세요ทำไมเขาไม่พูดอะเมื่อกี้ห่างไปประมาณ 3,000 กว่ากิโลเมตรอะทุกคน เอ้าเขาวางสายเบลอะทำไมคนเกาหลีวางสายเบลอะ
여보세요?
Hello, what's your name?
My name James. Yeah, where are you from?
I'm from Thailand.
Thailand.
You Korean? 한국 사람?
Yeah.
아, where you live in Korea? Seoul?
So yeah.
여친 있어요?
없어요. No, no, no.
아, 없어요?
Do you have boyfriend?
No, 없어요.
What?
I'm not have boyfriend and single 7 months. <laughs>
Your voice is very sexy.
Oh, really? I think my voice like children. <gasps> ทุกคน What the ทุกคนคะ เราจะมาลองคนถัดไปนะคะ อ่ะ ลองดูวะ เป็นไงเป็นกัน Hello,
아이
what's your name?
정재
จงเด
정재
จงเด
아니
아, 친구 같이? 지금.
예, 친구 같이 지금.
아, 오케이.
You Korea? Here?
No, 태국 사람.
아니 너 여기 사냐고. 너 한국 살아?
아, 한국 사람 아니에요.
어디 살아?
태국.
지금 태국이야?
아.
근데 이거 키로수 왜 사기쳐?
안녕하세 요.
Hello.
You can speak English?
A little bit.
Oh, okay. I can speak Korean little bit too.
เขาวางสายอ่ะ ไม่คุยแล้วคนเกาหลีอ่ะ เปลี่ยนเบลอะไม่ถูกกับคนเกาหลีแน่ๆเลยเนี่ย กลับมาที่ไทยเหมือนเดิม คนไทยคุยน่ารักสุดเล่าทุกคน เดี๋ยวนะหาประเทศไทยไม่เจอ ฮัลโหล
Hmm?
You Korean?
Yeah.
อ่าเฮ้ยทุกคนเราลืมเปลี่ยนภาษาเว้ยเราก็ยังเลยเจอคนเกาหลีอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ Bebell เหรอ
ไอ้รู้ได้ไง
อ๋อนึกว่าชื่อกุชชี่เบล
ไม่ใช่ แฟนคลับไดมอนด์ป่ะเนี่ย
อายุเท่าไหร่
อายุ21
ทำไมไม่นอนที่อ่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่นอนอ่ะ เอ้าน้องหายไปแล้ว อยากได้คนโตๆ เปลี่ยนอายุแบบนี้ดีเนาะ เปลี่ยน target ได้ตลอดเวลาเลยทุกคน ค่ะทุกคนคะวันนี้เบลก็ไม่เหงาแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีคนคุยมีเพื่อนคุยถึงแม้ว่าจะแปลกบ้างไปบางคนนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ก็แบบชั่วโมงหนึ่งแล้วว่านั่งคุยมาก็ happy ดีนะคะ ก็แปลกดีก็แบบอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าใครอยากแบบหาเพื่อนหาคนคุยอะไรแบบต่างๆ นานา ก็จะมีแบบหลายแบบมากนะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้ สามารถเลือกประเทศได้นะคะ ว่าชอบคนแบบไหนชอบเพื่อนแบบไหนอยากมีเพื่อนประเทศอะไรนะคะ ใช้ได้ทั้งหาเพื่อนแล้วก็หาคู่ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
You're everything that I could want, make me feel so beautiful. I've been waiting for so long, can't seem to get you off my mind.